ครับก็กราบสวัสดีทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาดู ความสวยงามของต้นหางปลานะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันใกล้ๆก่อนนะครับ ลักษณะของเขานะครับมาดู ส่วนของใบนะครับ นี่นะครับ ใบของเขานะครับก็จะมีลักษณะที่เป็น สีเหลืองนะครับขอบเหลืองนะครับแล้วก็ ล้อมรอบด้วยสีเขียวนะครับ ขอบของใบสีเหลืองแล้วก็ปลายใบนะครับ ก็จะออกสีส้มนะครับ มาดูในส่วนของลำต้นนะครับ ลำต้นนะครับ นี่นะครับลำต้นของเขา ก็จะมีลักษณะที่เป็นตุ่มใบนะครับ ตุ่มใบนะครับแนว ตรง นะครับก็คือเอาง่ายๆใบหล่นนะครับใบหล่น ใบของเขาจะหล่นลงมานะครับแล้วก็จะเป็นตุ่มแบบนี้เรียงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างหายาก นะครับ เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างหายาก นะครับในส่วนของนะครับการเลี้ยงดูนะครับ สำหรับต้นหางปลานะครับ ก็ เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงเหมือนกระบองเพชรนะครับ ไม่ชอบน้ำนะครับ รดน้ำก็3 วัน 1 ครั้งนะครับ แต่ว่าเขาชอบแดดนะครับ เลี้ยงที่แดด ทั้งวันนะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือการเลี้ยงดูเหมือนต้นแคคตัสนะครับผม เป็นไม้อวบน้ำนะครับ ทนต่อสภาพอากาศที่ร้อน นะครับ ให้ดู สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะ เลี้ยงนะครับ สนใจอยากจะเลี้ยงนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ทิ้งลิงก์นะครับ ให้ นะครับหรือว่า ท่านไหนที่มีข้อมูล อยากสอบถามข้อมูลนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับต้นหางปลา อันนี้ก็จะมีหน่อนะครับ การขยายพันธุ์ก็แยกหน่อนะครับ ต้นนี้มีหน่อ นะครับ มีค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับต้นนี้ โอเคครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ นะครับ กดแชร์ กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ